อะไรคะ ว่าท่านได้เปิด โอ้ยฉากเดียวตีกันสามรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องพี่น้องครับ
ห้องหงทองขนองล่ำเหมือน
ลูกหลานเฮาบุญใหญ่
สองรอบ บ่จบ
หมอลำมาสมโภชประดับเกียรติในงานแต่อยากอยู่น้ำพี่น้องสอดแจ้งนะครับ เอาตามกฎกติกาผู้นำมาอีกสองเทือนะครับเอาขออนุญาตนะครับ
เอาคือหลายเทื่อแท้คือบ่เลิกโลด
ขออนุญาตเอิญประชาสัมพันธ์นะครับเรียนเชิญคณะผู้นำนะครับพ่อสอนจังไหนต่อ นะครับเพื่อสิเลิกเลยว่าสันเขาสิเตยล่าอีกจะหาหกก่อนมั้
ครับเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมผมสิเว้าให้พี่น้องฟัง งานนี้ พี่น้องซื้อบัตรโดยที่หมอลำมาลงทุนปิดวิกเองไทบ้านเพิ่นบ่ได้จ้างเด้ครับ ขันยากนี่มันก็ต้องได้เศร้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็หนักใจคือกัน นะครับ เจ้าหน้าที่ก็หนักใจคือกัน พี่น้องใจเย็นๆเด้อเบิ่งกันแย่งกันบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันใกล้สิแล้วเลยเด้ครับ ใกล้สิแจ้งแล้วนะครับอีกสองชั่วโมงก็แจ้งแล้ว ครับใจเย็นๆยังอยู่บ่หลายคนมีแต่บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเบิ่งเอากันพี่น้อง นะมีดเบาน้อยก็ต้องอภัยซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นงานบุญนะครับ
เป็นจังไดแม่จ้า
เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในวัดเฮาบ่คืออยากอายบ่สิอยากอายน้ำก้นนะบัดเศร้าเมาแล้ว อายฮอดพ่อฮอดแม่เฮาพุ่นที่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้คันผิดกันมันบ่เป็นเรื่องดีปานใด ครับ แล้วแล้วแต่อีพ่อสิจัดสินใจเด้อ
อีพอมาก็แต่เตยล่าให้เพิ่นซาจักซีหาเพลงกับพ่อแหละ
โอ้ครับครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำเพิ่นเด้อขึ้นอยู่กับอีพ่อผู้เพิ่นเป็นผู้ปกครองเจ้าของพื้นที่เอ้าหมอลำเขาก็ออกมาผู้ใดพร้อมไปใส่ชุดออกมาละ
พร้อม
ครับ
<laughs> อ๋อ
เอาชุดนี้ว่าใจ
แม่นอ๋อเขาตีกันเป็นจุ่ม
เออเอา
ครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาขึ้นมาให้ครบหมดทุกคนก่อนน้องๆปลุกกันลูก
ค่ะ ค่ะถามโมง มาเตย
ปกติแล้วเขาก็สอดแจ้งน้องมือนี้มาอาศัยบารมีของหลวงปู่
เตยล่า ค่ะ ฉากเดียวตีกันสามรอบค่ะพี่น้อง
อาศัย บารมีของพี่น้องบ้านโพ
เราบ่ได้ตีกันคนสองคนตีกันแบบเป็นจุ่ม
ครับ มาขอเพิงพี่น้องอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นเทื่อที่สองแล้ว
กะกะเอาบ่ไหวค่ะเจ้าหน้าที่กะเอาบ่ไหว
ครับพอดีมือนี้ว่างมือหนึ่งเมื่อวานนี้เขามีงานเจ้าภาพอยู่บ้านสังปีมืออื่นมีอยู่สุรินทร์มือนี้ว่างมือหนึ่งก็เลยไปอยากนอนพักแรมขอทนายไงมามาขอพี่น้องบ้านโพให้ลงปิดวิกแน่มาสั่นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยเมตตาอนุญาตจัดงานขึ้นให้ ที่นี่คัน สถานการณ์มันคือจังเห็นแหละเนาะพี่น้องเขาก็บ่อยากให้มันบ่มวน เอามามาเตยให้พี่น้องได้เพื่อนได้ฟ้อนทรงท้ายช่วงนี้นะครับ เอาเริ่มต้นจากพระเอกใหญ่เฮ้าทิศที่นครพ่อหนีนครโม
เอาคดีนะนะ
เอา
เอาคดีก่อนมือนั่น เอาพี่น้องครับช่วงสุดท้ายอำลาพระจากพี่น้องยับเข้ามาเด้อวันเนี่ยส่งท้ายหมอลำส่งท้ายพี่
เตยล่าค่ะพี่น้อง